Your hand and I walk you through the horrors of war. Carry your ways like the rivers in the living sky.
เราเกิด บนผืนแผ่นดิน เราโตบนผืนแผ่นดิน เราก้าวเดิน บนผืนแผ่นดิน เมื่อเราอยู่บนดิน เราจึงห่างไกลเหลือเกินจากท้องฟ้าครับพี่น้องครับ เมื่อเราอยู่บนดินต้องแหงนคอตั้งบ่า จึงรู้ว่าฟ้านั้นอยู่ไกล เมื่อเราอยู่บนผืนดิน แล้วก้มหน้าลงมา จึงรู้ว่า เรามีค่าเพียงดิน แต่ผมมั่นใจเหลือเกินครับพี่น้องครับ ว่าพลังของคนเสื้อแดง ซึ่งมันจะมากขึ้นทุกวันทุกวัน ขยายตัวเพิ่มขึ้นทุกนาทีทุกนาที แม้เรายืนอยู่บนผืนดิน แม้เราพูดอยู่บนผืนดินแต่เสียงของเราจะได้ยินไปถึงท้องฟ้าแน่นอน เสียงชัยโยโห่ร้องของพวกเราในยามนี้ เสียงจากคนมีค่าเพียงดิน เสียงจากคนที่เกิดและโตบนผืนแผ่นดินจะได้ยินไปถึงท้องฟ้าแน่นอน คนเสื้อแดง จะบอกดินบอกฟ้า ว่าข้าก็มีหัวใจ คนเสื้อแดงจะบอกดินบอกฟ้าว่าข้าก็คือคนไทย คนเสื้อแดงจะถามดิน ถามฟ้า ว่าถ้าไม่มีที่ยืนที่ควรค่า จะให้ข้าหาที่ยืนเองหรืออย่างไร เชี่ยมันโคตรเท่เลย